หอมเอ่ยหอมหวน หอมล้ำมาด่วนแล้วอยู่ในสวนลำเยย หอมเอ่ยหอมหวน หอมล้ำมาด่วนแล้วอยู่ในสวนลำเยย
อืม
มาลีอ่อนอ่อนละน้องเพิ่งสอนแย้ม อ่อนอ่อนละน้องเพิ่ง หอมเหมือนจะเริ่มดังเหมือนกับแก้มโลนาเย้ย หอมเออ หอมลามมาด่วนแล้วอยู่ในสวนลำเยย มาลีอ่อน ละน้องพึ่งอาสอนแย้ม ลีอ่อนอ่อนละน้องพึ่ง หอมเหมือนจะเริ่มดังเหมือนกับแก้มโลนาเย้ย
ว้า
นั่นคือ
เยี่ยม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 
คือซอยมัน
ครับครับ
แต่เนื้อหามันอย่าหวาเลย
ครับครับ
ลำบากเลย
<laughs> ทำนองนี้เป็นทำนอง
ว่าลากูจะทำน้องกัน
ทำนองลาหู
ขายผ้าอยากจะคิดถ้าให้ดี
<laughs> ครับ คือ
ลำบาก
ครับ ค่อนข้างจะลำบากอืม
อย่างถ้าว่าอัน ทำนองอื่นก็ได้
ครับ
เห็นว่าเมื่อว่า ฟังเสียงครวญเร็วจากลมหวนพัดผ่านลารวมวงสำราญโลมาชื่นบานลูดา ว่ากันสักวันเลยให้พอเป็นละควันตา ผู้ตัดสนาเลยเชิญเข้ามาเป็นกลาง ฟังเสียงครวญแล้วจากลมหวนปัดผ่าน รวมวง โลมาชื่นบานลูรา ว่ากันสักวันแล้วให้ก็เป็นละควันตา ผู้ตัดสนาแล้วเชิญเข้ามาเป็นกลาง
<laughs> ผมสงสัยอยู่นิดเดียวลุง สงสัยอยู่นิดทำไมร้องภาษากลางเลยครับทำไมไม่ร้องคำพื้นเมือง
มันเดือเดือนี่
มันได้เดิน
มันเดือเดือกลางก็ไม่จึง
<laughs> ร้องร้อง
ตายก็ไม่จึง
ร้องคำ ร้องคำพื้นเมืองหน่อยได้ไหมครับ
มันคลายคลายจิตไปสะโกมไปข้างนู้น โตได้มาจากสะโกมครับ
<laughs> ลอง ครับลองภาษาพื้นเมืองหน่อยได้ไหมครับ
พื้นเมืองเหรอ
ครับ
ที่มาขายขายวังเตสลาวอะไรพื้นเมือง
<laughs>
พื้นเมืองก็ได้
ครับ
ดาวมันคลอยลอยเคลื่อนลวงเวลาจะเจือนส่วนเดือนมันก็ลอย ดาวมันคลอยลอยเคลื่อนเวลาจะเจือนส่วนเดือนมันก็ลอย ละอองถูกกลางน้ำขังยศยดย้อยมาดึกแล้วสาวน้อยมานั่งคอยรอแคว
อื แหมอยากจะลุกขึ้นรำไหมครับเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> ครับ ผมผมอยากจะฟังความเห็นของเอ่อเด็กนักเรียนตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ ที่มาเรียนเรื่องลิเกลำตัดลาหูเนี่ยนะครับ ว่า สนใจเป็นเพราะอะไรถึงสนใจอยากฟังหน่อยครับ
ศิลปะแขนงนี้นะครับก็เป็นศิลปะที่มีคุณค่ามากนะครับสำหรับ เยาวชนสมัยนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นศิลปะที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของเรา
อืม
เราก็สมควรที่จะอนุรักษ์ศิลปะแขนงนี้ไว้นะครับ
ครับ
ก็จะได้สืบทอดไปยังลูกหลานของเราในวันข้างหน้าได้ครับ
ครับ
ก็เลยหันมาสนใจศิลปะแขนงนี้ครับ
แรกที่ผมได้ยินนี่นะครับ
ครับ
ผมก็ทำนองนี้เพราะดีแต่นึกว่าเป็นภาษายาวีตอนแรก
อืม
พอฟังไปฟังไปจนจับทำนองได้ไม่ใช่นี่ภาษาบ้านเรา
อืม
นะครับ
ครับครับ
ก็พอพอพอจับภาษาได้เนี่ยจะเริ่มรู้เรื่องว่าเนื้อหา เนื้อหาที่อยู่ในเนื้อเพลงนั้นคือเรื่องอะไร
ครับครับ
ครับตรงนี้ผมว่ามองว่าตรงนี้คือวรรณกรรมในความสามารถของคนในท้องถิ่นที่สามารถจะ นำภาษามาสร้างเนื้อหาและก็สั่งสอนลูกหลาน
ครับอืม
และสื่อสารกับคนในชุมชนได้นี่เป็นสิ่งที่มีความหมายมาก